สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับ จบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งปีของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปิดฤดูกาลไปอย่างยิ่งใหญ่นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเนาะขอบคุณบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่คอย support คอยส่งกำลังใจให้ด้านหน้าเวทีนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้โพสต์ ลงใน เฟซบุ๊ก นะครับ ปิดฤดูกาลปีสองหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ต้องผ่านทั้งสุขและทุกข์ แต่ก็จะมีพลังใจจากทุกๆท่านที่มอบให้ไม่ห่าง ไม่เคยจางหายเป็นอีกปีที่สนุกมากเลยจ้าปลื้มใจสุดๆขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่มาให้กำลังใจล่าอยู่หน้าเวทีและพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งในกลุ่มปิด ล่าดีใจแหงจ้าที่ล่าได้มอบความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่ เป็นอีกปีที่หนูก้าวมาอยู่ในบ้านสาวน้อยหลังนี้ขอบพระคุณพี่ๆในวงพ่อพ่อแม่แม่ในวงครูบาอาจารย์ที่คอยตักเตือนล่า คอยแนะนำล่า และก็นำสิ่งดีๆมาให้ล่าอยู่ตลอดขอบพระคุณโชว์สวยๆจากคณะทีมงานครูปอครูไก่ที่จัดเตรียมโชว์สวยๆให้ล่า ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จากต่างประเทศ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบล่าทุกคนที่บ่ปล่อยมือล่าขอบคุณที่บ่ทิ่มล่าถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่แม่คอยให้กำลังใจล่าคอยเป็นเกราะป้องกันให้ล่ากะคงสิบ่มีล่าในมือนี้ และสิ่งที่ลืมบ่ได้คือขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจและกะทีมงานสาวน้อยผู้อยู่เบื้องหลังล่าเด้อจ้าหากบ่มีทุกท่านกะคงสิบ่มีคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้า ขอบพระคุณสิ่งของทุกอย่างที่มอบให้ล่าขอบพระคุณทุกๆอย่างที่เฮ็ดให้เด็กน้อยคนนี้เด้อจ้า อีล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าพ้อกัน วันเปิดฤดูกาลอีกรอบเด้อจ้า หลังโพสต์ลงไปนะครับ ก็มีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆก็คอมเมนต์เข้ามาอย่างมากมายเลยนะครับมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็นับว่าเป็นปีที่สองของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ยืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนที่ปิดฤดูกาลนะครับ ปีที่แล้วนี่น้องอุ๋งอิ๋งได้มาลัยเกือบสามล้าน แต่ว่าปีนี้โอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ มาลัยน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เกือบห้าล้านเลยนะครับไม่แน่อาจจะมากกว่าห้าล้านก็ได้นะครับ เป็นปีที่ยอดเยี่ยมของน้องอุ๋งอิ๋งมากๆเลยนะครับเป็นหนึ่งเดียว ของนางเอกหมอลำ ในยุคนี้เลยนะครับไม่มีใคร ทำสถิติ ได้มาหลายมากขนาดนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่จบฤดูกาลไปเนาะ ก็บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ้านฮักต่างๆเนี่ยก็ได้ไป ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งถึงบ้านเลยนะครับ ดังเช่นปีที่แล้วก็เหมือนกันนะครับ พ่อฮักแม่ฮักต่างๆเนี่ย ก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งถึงบ้านแต่ว่าตอนที่แม่ฮักพ่อฮัก เดินทางกลับนี่แหละครับ <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งนี่น้ำตาแตกร้องเหมือนเด็กกระโปโลเลยนะปีที่แล้วเนาะเห็น เออน้องยังเด็กเนาะสงสารนะครับปีนี้ก็เหมือนกันครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ทนสภาพนั้นไม่ไหว พ่อฮักแม่ฮักกลับกันหมดตัวเองก็ร้องแปลว่า ในความรู้สึกของเด็กเนาะในตัวความรู้สึกของตัวศิลปินเนาะอาจจะใจหายนะใจหายแปลว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ้านฮักต่างๆนี่กลับบ้านแล้ว มันเป็นความรู้สึกของ เอฟ ซี แล้วก็ศิลปินที่ผูกพันกันนะครับน้องคงจะรู้สึกใจหายเนาะเหมือนกับพ่อแม่ไปทำงานอ่ะตัวเองก็วิ่งตามเป็นเด็กวิ่งตามพ่อแม่ไปผมก็คิดว่าคงจะเป็นลักษณะนี้เนาะน้องใจหายเนาะ ถึงน้ำตาไหลออกมานะ สองปีซ้อนแล้วนะ เป็นภาพที่บ่งบอกถึงความผูกพันใน จากตัวศิลปินที่มีความผูกพันกับบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ้านฮักต่างๆนะครับ มันเป็นความรู้สึก จริงๆของน้องอุ๋งอิ๋งที่แสดงออกมาจนกลั้นน้ำตาไม่ไหวนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาสู่วงการหมอลำบ้านเรานี่นะครับ ก็ได้นำสิ่งแปลกๆพฤติกรรมแปลกๆของผู้ชมนะครับ อย่างเช่นคนที่ไม่เคยดูหมอลำเลย เขาก็หันมาดูหมอลำก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับอย่างผมนะผมก็ไม่เคยดูหมอลำนะ ก็พอจะรู้บ้างว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นวงหมอลำแต่ก็ไม่เคยดูนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มี อะไรอะแอนอรดีเป็นนางเอกใช่ไหมแล้วก็ก้อยชลินีอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะก็เคยเห็นบอสโจทำคอนเทนต์บอสโจนี่จะทำคอนเทนต์สัมภาษณ์ ยายแหลมเป็นประจำเลยแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปดูอย่างจริงจังนะก็เห็นแบบแบบๆนะ แต่มันก็มีวันหนึ่งนี่แหละ จู่ๆมันก็มีคลิปเด้งขึ้นมา คลิปของน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนออดิชั่นนั่นแหละครับ ผมก็ดูเด็กคนนี้แหละผมก็เลย ทึ่ง บอกว่าใครนี่มาแค่วันเดียวเองไม่รู้จัก แต่ยอดวิวทำไมปังจัง ตั้งแต่นั้นเลยผมก็เลยติดตามดูน้องอุ๋งอิ๋งผมก็เลยมาดูหมอลำก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละ หลายคนมากเลยนะเยอะนะครับที่ไม่เคยดูหมอลำแต่กลับมาดูหมอลำก็เพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ และสิ่งแปลกประหลาดต่างๆที่น้องอุ๋งอิ๋งสร้างปรากฏการณ์เนี่ย กับบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่านเลยนะครับที่สร้าง ความงุนงงความสงสัยให้แก่ เอฟ ซี ว่าเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ก็สิ่งที่บรรดาพ่อแม่ เอฟ ซี ต่างๆมาบนมาขอจับมือแล้วก็เฮงมีโชคมีลาภกันนะนี่เป็นสิ่งที่แปลกประหลาด <laughs> ยังไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับอันนี้มันเป็นความเชื่อของเขาเนาะแต่เขาประสบความสำเร็จ เราก็ห้ามความเชื่อเขาไม่ได้นะครับ และก็ปรากฏการณ์ต่างๆนะ สิ่งที่ทำให้เรางุนงง ในปรากฏการณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งที่สร้างแม้กระทั่งวันที่ไปขึ้นศาล ปู่ตาที่บ้านหนองคูใช่ไหมก็มีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎที่เราเห็นกันนะครับ แล้วก็อย่างเมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน ที่น้องอุ๋งอิ๋งจุดธูป ขอไม่ให้ฝนตกอ่ะตอนแรกนี่โหฝน ลมฝนเมฆครึ้มดำทะมึนเลยนะครับบริเวณที่จัดงาน ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ พอน้องอุ๋งอิ๋งจุดธูปแค่นั้นแหละครับมันก็เป็นสิ่งที่ งุนงงสงสัยนะมันเป็นไปได้ยังไง อันนี้อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้แต่ว่ามัน สร้างความ สร้างปรากฏการณ์แบบนี้บ่อยครั้งไงทำให้ เรากลับ หันไปดูว่าเกิดความสนใจว่าเอ๊ะ ทำไมเด็กนี้เป็นอะไรวะทำไมมัน มีเหตุการณ์แปลกประหลาดบ่อยๆเหลือเกินอ่า ก็เลยทำให้ผู้คนคิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่คงไม่ใช่คนธรรมดา คงจะเป็นคนที่มีบุญบารมีมาเกิดดังอาจารย์ท่านเกจิอาจารย์อะไรท่านนะท่านทำนายไว้นั่นแหละผมก็คิดเช่นนี้แหละน้องเป็นคนผู้ มีบารมีกลับชาติมาเกิด นะอันนี้มันเป็นความเชื่อเนาะ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็เข้ามาสู่วงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ปีกว่าๆเองสร้างการเปลี่ยนแปลงมากมายให้แก่องค์กรเลยนะครับ จริงๆเลยน้องอุ๋งอิ๋งนี่ มาสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ ให้กับบรรดาหมอลำ วงการหมอลำบ้านเรา แม้แต่ ยูทูบเบอร์ต่างชาติก็เคยเอาคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ไป reaction ใช่ไหม น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ใช่แค่ดังแค่บ้านเรานะครับไม่ใช่ประเทศไทยที่เดียวน้องอุ๋งอิ๋งนี่ยังโด่งดังไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับ มียูทูบเบอร์ต่างชาติหลายๆท่านที่เอาคลิปของน้องอุ๋งอิ๋ง ไป reaction นะครับ ไม่ใช่แค่เผยแพร่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับทั่วโลกนะครับ นี่แหละครับ ปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหมอลำบ้านเรานะครับ เป็นปีนี้เป็นปีที่อลังการมากๆเลยนะพระเอกนางเอกหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มหน้าเวทีแต่ละคนนี่มาลัยเต็มคอเลย <laughs> เป็นสิ่งที่น่าทึ่งจริงๆเลยนะครับ เป็นสิ่งที่อลังการมากๆเลยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ เปรียบเสมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดเนาะบรรดา เอฟ ซี ต่างๆ เข้ามาดูหมอลำ เข้ามาดูเข้ามาให้ความสนใจกับวงการหมอลำบ้านเราเยอะจริงๆเลยนะครับ